สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำ intro นะครับ คือ intro ตัวนี้นะครับ เนี่ยผมยังไม่เคยทำเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ไปดูด้วยครับ
แรกแล้วครับ อันดับแรกเราก็เข้ามาในแอปนี้ครับ แอปที่ชื่อว่าแอป KineMaster นะครับผม จิ้มเข้ามาเลยครับ แอปนี้เลยครับ จิ้มเข้ามาเลย แล้วก็เราจิ้มมาตรงนี้ จิ้มเข้าไปเลย แล้วก็จิ้มมาตรงนี้ จิ้มฝั่งนี้ดิไปกันเลยเราเข้ามาหน้านี้เราก็จิ้มตรงข้างบนนี้นะครับ จิ้มเข้าไป เราก็เลือกรูปที่เราโหลดมาเนาะ รูปนี้เนาะ รูปนี้เนาะ นี่เลย ทดลองดู เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีเนาะ ผมจะเอาเป็นสีฟ้าเนาะ จิ้มเข้าไปตรงนี้ เปลี่ยนสีเลื่อนมาบนสุด มีหลายสีเนาะ สีนี้ก็ได้ ลองดูนี่แล้วก็เราก็จะเอารูปของเราเนาะ รูปโลโก้ของเราเนาะ รูปโลโก้ที่เราโหลดมาเนาะ มาใส่ประมาณนี้ จิ้มไปมีเดีย เราเลือกรูปของเราเลยฮะ สีฟ้าเนาะ เราก็เลื่อนให้มันตรงเนาะ ตรงกลางมือเลยเนาะ ตรงอยู่เนาะ ตรงอยู่ มา ตรงนั้นเยอะ เราก็เลื่อนมาให้สุดก่อนเนาะ รูปภาพของเรา เอาใหม่มาทุกคน <laughs> ทำไม่ตรงเลย เอาใหม่เอาใหม่ ตรงกลางมือเนาะ ตรงกลางมือเลยเนาะ เลือกรูปของเราเลย สีฟ้า นี่ได้แล้ว เลื่อนมาให้ตรงกับเพื่อนเลย ประมาณนี้ นี่สวยเลยครับทุกคน กดตรงนี้ สีนี้สวยดีเนาะทุกคน เราจะเอาสีนี้ดี สีนี้นะ สีนี้ก็สวยดีเนาะเราเอาสีเนาะ เปิดเลย ลองเทสเลย ปุ๊บ นี่ จากนั้นก็เราก็จะมาทำ แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ จะตามผมก็ได้นะ นี่ ลองดูเนาะ ประมาณนี้เนาะ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เรา ตรงนี้เราต้องใส่ชื่อของเราไป ชื่อของเรา เราก็พิมพ์ชื่อเราเข้าไป ใส่ชื่อช่องของเราเนาะ ผมก็จะใส่ชื่อช่องผมเอง 995 เสียงรถดังมากเลยทุกคน เสือโหย เสือโหย สี นี้ ประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวนะ มันไม่ขึ้นพร้อมกันว่ะทุกคน เปลี่ยนมาลองใหม่เนาะ ไม่ขึ้นพร้อมกันเว้ย ลองให้ตรงกันเนาะ ผมยังไม่เคยทำเหมือนกันแหละ ผมลองมาทำดู ใส่ผิดอีกแล้ว สีฟ้า ลองดูเนาะ นี่ รูปของเราก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็เอาจะหายเอาจางหายไปประมาณนี้ จิ้มไป มันจางหายเนาะ เรายังลองใส่อันนี้ก่อน โอเคอยู่ ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวลองเทสดู ประมาณนี้ โอเค เราก็มาใส่เสียงเนาะ ผมจะใส่เสียงเนาะ เสียงตัวนี้ ว่ามันจะเป็นเสียงดีไหม นี่ ก็ได้นะครับผมทุกคน ถ้าเราได้อะไรครบหมดแล้วเราก็กดดาวน์โหลดเลยตรงนี้ นะ ดาวน์โหลดไปได้ครับ แล้วก็มากดตรงนี้ต่อ เลยกดข้างบนนะ ข้างบนต่อ ดาวน์โหลดเสร็จสิ้น นี่ ก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับทุกคน นี่ตรงนี้ที่เราโหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วจิ้มเข้ามาดูด้วย นี่ สวยโลโก้ของเรา สวยว่ะ จบเพียงเท่านี้ครับผม เพื่อนๆไปทำได้ครับ ผมก็มีอะไรแล้วครับ จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ